ไหนน้องผาคัดสระอะไรคะวันนี้
สระอ
เสียงูสั้นหรือเสียงยาวคะ
ยาว
แล้วสระอุเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
สระ สระอุใช่ไหมเสียงสั้น
อ่ะวันนี้เราทำสระอู เพราะฉะนั้นสระอูคือสระเสียงยาว วันนี้ให้คัดลายมือ
สระอา
แล้วก็ยาว
เสียง ยาว
อ่ะคัดลายมือ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของสระอูจะอยู่ตรงไหนคะ
อืมอยู่ตรง
เราเรียกว่าด้านอะไรเนี่ย
อืมด้าน
ด้านอะไรของพยัญชนะ
ด้านล่าง
อ่ะด้านล่างของพยัญชนะ
พินะ ไทยฟิงสี่ตัว
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนสระอูจะต้องอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะคัดลายมือต้องหัวกลม เส้นตรง แล้วทีนี้เวลาเขียนสระอูอ่ะ เวลาจบ สระอูที่ขีดขึ้นมาจะต้องตรงกับหอหีบ
ใช่ครับ
ไม่ใช่สระ ไม่ใช่หอหีบอยู่ตรงนี้ สระอูอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อย่างนี้ไม่เอานะ
เนี่ยแบบนี้แบบนี้
ใช่เนี่ย ตรงนี้ต้องตรงกันแบบนี้เลย เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ถ้าไม่ตรงคือต้องลบเลยนะ ต้องผัดจับสมุดไว้ด้วยสิครับ ไม่งั้นมันจะเลื่อนนะ เวลาคัดลายมือต้องมีสมาธินะ
แล้วแม่พูดกับน้องลูกค้าไหมล่ะ
น่าจะให้แม่พูดกับใคร
เอาก็แม่บอกว่ามีต้องมีสมาธิอะ
ตรงไหมดูสิ ตรงหรือเปล่า
ตรง
<laughs> มีคำว่าอะไรวันนี้ที่น้องคัด
แต่ก็ไม่ตรงอยู่
คัดลายมือวันนี้คัดคำว่า
ยูปูฮูยูปูฮูยูปูหู
มีคำว่าอะไรบ้างครับลูก อ่ะชี้ครับ
ยูปูหู
โอเค วันนี้คำง่ายๆ แต่ฝึกคัดลายมือโอเคไหมครับ ประเมินเองอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ประเมินให้
ไม่เอา
เอ้า แม่เป็นคนประเมิน
แม่เอานี้อะไรอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวดูก่อนผลงานเป็นไงบ้างเรียบร้อยถูกต้องตามหลักในการคัดไทยหรือเปล่า
นี่เอาอีกนะ
ต้องหัวกลม เส้นตรง
แม่ หน้าไหนที่มันดีอะ หน้าไหน
ก็ที่ผ่านมาน้องผักก็คัดดีมากอะ
ไหนที่มันดีอะ
ไหนๆมาอันนี้ดิ อันนี้วรรณยุกต์อะไร นี่ทบทวนหน้านี้ดิ
นี่อะดี
วรรณยุกต์อะไรคะ
นี่มันนายกเอกมันนายกโท
อันนี้วรรณยุกต์ อ่ะ ผออา
พาผ่า
ไม่ต้องผัน ยังไม่ได้สอนให้ผันวรรณยุกต์
พา
ผออา
ผา
ผออาผาไม่เอก
ผา
ผออาผาไม่โท
พอผาไปโทผ้า
ยังไม่ต้องฝึก ยังไม่ต้องผ่าน
เอออะไรอะคะ
ไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่อักษรกลาง น้องผาต้องเรียนอักษรสามหมู่ก่อน อันนี้อ่านว่า
มาหา มาหา
นี่คำนี้
ทายา
อ่ะ ทายาต่อไปคำนี้
แม่จะทำแบบนี้มาหาทายานาอาฟ้าผ่าไม่ได้ทำประโยค
อ่ะนออานาไม่โท
นะ
ออาอามานาอาใช่ไหมอ่ะ ฟออาฟาไม่โท
ฟ้า
พออาผาไม่เอก
ผ่า
อ่านว่า
ฟ้าผ่า
การที่น้องผาจะผันวรรณยุกต์ได้น้องผาต้องไปเรียนอักษรสามหมู่ก่อน
นี่เป็นอะไรนะไม่เอาแม่
ไม่ใช่ว่าจะผันได้ทุกอย่าง
รู้ค่ะเห็นไหม
อันนี้จะเป็นผาผ่าผ้าไม่
พา
มันไม่สามารถผันได้ห้าเสียงครับ
พา ผ่าผ้า
ผาผ่าผ้า
ภูผา
อ่ะ ก็เป็นผาผ่าผ้า เพราะว่าผอพึ่งเนี่ย
ผา ผาผ้า
ผาผ่าผ้า
ผาผ้า เนี่ยแม่หน้าที่ดี
เข้าใจไหมครับ อะไรนะครับ
เนี่ยที่ดี
อ๋อ ได้ดีมากอะเหรอ
แม่ติ๊กแม่ติ๊กนี้ทำไม